เป็นการแสดงอะไรของใครของ
เอา เจนเจนรู้จักเจนไหมเจน
เจนเหรอ
เจน
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เฮ้ยอันนี้กำลังเป็นข่าวเลยนะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย เออไม่ใช่นะไม่ใช่
โอ้โห มา ไม่ทันละมาขนาดนี้แล้วเอาเลยเอา
ใครอ่ะใครอ่ะ อ่ะขอให้พบกับการแสดงเจนนุ่นโบ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกคน เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มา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 ออกมาเต้น ลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคน มารื่นรมชมใจ มาหลงไหลดนตรี ดีกว่าไปหลงทุกข์อบายมุขมันก็ไม่ดี ได้ยืดเส้นยืดสาย ยืดอวัยวะ อายุวัฒนะสุขภาพหน้าตาจะดี ดิดิดิเต่งเต่งเต่งได้แข็งแรงไม่เสียตังค์เต้นได้ฟรีๆเราทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ขอฝากกายฝากใจพวกเราวันนี้ ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคน
เดี๋ยวเจนุ่นโบแอคท่าไว้แป๊บนึงนะฮะแล้วตะกล้องกำลังถ่ายถ่ายไม่ทันนะ
ระวังเป็นเหน็บนะคะ
อย่าให้ค้างนานนะฮะเข่าไม่ดีนะฮะ
เร็วค่ะตากล้องเร็วค่ะ
ขอขอเสียงปรบมือให้กับเจนุ่นโบอีกรอบครับอ๋อ
บันเทิงในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะบันเทิงช่วงที่สอง
อ่าสำหรับใครที่อยากร้องเพลงขับขาน ใครที่เสียงเพราะๆอ่ะมามาขอเพลงแล้วก็ร้องเพลงได้เลยนะครับ